คุณตังนานุคุณชัยท่านบอกว่าเหตุผลที่การตั้งพญานาคสร้างพญานาคเนี่ยท่านได้มากล่าวหมดแล้วเพราะว่าท่านเป็นคนคิดในเรื่องนี้ขึ้นมานะว่าท่านเองเนี่ยจบที่สวยงามนะครับมีเส้นที่เขาเรียกว่าสกายไลน์คือเป็นเส้นที่เป็นเส้นแนวขอบฟ้า
ต้นไม้ประจำองค์พระยาศรีสัตตนาคราชจะเป็นต้นปีบหรือภาษาบ้านเราเรียกว่า
ขอบคุณท่านประธานในพิธีนะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
มาเพื่อ รำบูชาเท่านั้นมีพี่น้องประชาชนทุกท่านได้ร่วมการรำ
อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ เป็นอาณาจักรยิ่งใหญ่ในอดีต ศูนย์กลางอาณาจักรอยู่ในเขตนครพนมสกลนคร
จึงทำให้กลุ่มพลังมวลชนทุกกลุ่มมีความประสงค์ที่จะร่วมพิธีอันสำคัญซึ่งเป็นพิธีประวัติศาสตร์ของชาว
ตา และสัญลักษณ์เมืองเป็น Land Mark จึงได้ร่วมกันหารือกับ